สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะต่อจากชั่วโมงที่แล้ว ชั่วโมงที่แล้วเนี่ยคุณครูพูดไปถึงภาษาบาลีไปแล้วใช่ไหม แล้วก็ชั่วโมงนี้นะคะ เราจะมาต่อที่ภาษาอีกหนึ่งภาษาที่มักจะมาควบคู่กับภาษาบาลีเลย นั่นก็คือภาษาสันสกฤตนั่นเองนะคะ ภาษาสันสกฤตนะคะ เป็นภาษาที่อยู่ในตระกูลอินโดยูโรเปียนนะคะ เช่นเดียวกับภาษาบาลีเลยนะคะ แล้วก็เข้ามาในเมืองไทยของเราเนี่ย เพราะว่าการเผยแผ่ของพระพุทธศาสนานะคะ แล้วก็นำเข้ามาซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ พิธีกรรมต่างๆ เข้ามามากมาย ถ้าเกิดใครที่เรียนรู้เกี่ยวกับภาษาบาลีแล้วเนี่ย สามารถที่จะต่อยอดกับภาษาสันสกฤตได้อย่างง่ายดายเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูลักษณะของภาษาสันสกฤตกันว่า ลักษณะของสันสกฤตจะเหมือนกับภาษาบาลีอย่างไรบ้างนะคะ ลักษณะที่1ของภาษาสันสกฤตนะคะ ที่นักเรียนทุกคนควรรู้ก็คือ ภาษาสันสกฤตเนี่ยจะมีพยัญชนะนะคะทั้งหมด 35 ตัวนะคะ 35 ตัวนะคะ ถ้าเกิดชั่วโมงที่แล้วเนี่ยใครที่ดูเกี่ยวกับภาษาบาลีจะรู้ว่าบาลีเนี่ยมีทั้งหมด 33 ตัวใช่ไหมคะ อยู่ทั้งหมดในวรรกะ วรรจะ วรรตะ วรรตะ วรรปะนะคะ แล้วก็เศษวรรคเนี่ยรวมกันทั้งหมด 33 ตัวนะคะ แต่ในภาษาสันสกฤตตรงเนี้ยค่ะ มันมีเพิ่มขึ้นมาอีก 2 ตัว นั่นก็คือตัวอะไรคะ สอศาลานะคะ แล้วก็ตัวสอฤาษีนะคะ เมื่อเราเอา 33 บวกกับอีก 2 ตัวตรงนี้นะคะ รวมกันเราจะได้ทั้งหมด 35 ตัว นี่คือพยัญชนะที่อยู่ในภาษาสันสกฤตนะคะ จำง่ายๆว่าบาลี 33 บวกสอฤาษีแล้วก็สอศาลานั่นก็คือพยัญชนะสันสกฤตนั่นเองนะคะ แต่มันมีตัวที่ยกเว้น เดี๋ยวนักเรียนจะจำว่าถ้าเราเจอสอฤาษีและสอศาลาที่ไหนเนี่ยจะเป็นภาษาสันสกฤตทั้งหมดไม่ใช่นะคะ มันจะมีตัวที่ยกเว้นค่ะ ยกเว้นตัวไหนบ้างนะคะ จำเลยนะลูก ยกเว้นตัวที่1คือคำว่าศอก ข้อศอกของเรานั่นเอง ตัวที่2คือคำว่าศึก ออกศึกข้านึกแต่รบ แต่รบคือศึกสงครามนะคะ 3 ศอกศึก โศกค่ะ โศกที่นี้คือความโศกเศร้านะคะ เมื่อมีโศกก็ต้องมีคำว่าเศร้านะคะ คำว่าเศร้า คำว่าเศร้า คำว่าเศร้านี่เป็นคำควบกล้ำแท้หรือไม่แท้คะ แท้หรือไม่แท้ เป็นคำควบกล้ำที่ ไม่แท้ เพราะอะไรถึงควบกล้ำไม่แท้ลูก เพราะเศร้ามันได้ออกเสียงสองตัวพร้อมกันไหม เศร้ามาออกเสียงไงเดี๋ยวขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึง เศร้าเนี่ยเราไม่มีใครออกเสียงว่าเศร้าหรือออกเสียงรอเรือใช่ไหมลูก เวลาเราออกเสียงเราจะออกเสียงว่า เศร้าอย่างนี้ไหม ถูกไหม เราไม่ได้ออกเสียงควบกล้ำอะไรก็แล้วแต่ที่ออกเสียงไม่ตรงกับ รูปของมันนะคะ ทอรอที่ออกเสียงเป็นซอโซ่ ทอรอที่ออกเสียงเป็นซอโซ่ เช่น โซม อย่างเงี้ย โซม อย่างเงี้ย ออกเสียงเป็น ซอโซ่ ถูกไหม จะเป็นคำควบกล้ำที่ทำไม ที่ไม่แท้นะคะ หรือตัวที่ไม่ได้ออกเสียง หรือตัวที่ไม่ได้ออกเสียง ตัวควบ นะคะ ก็จะเป็นคำควบกล้ำที่ไม่แท้เช่นกัน เห็นไหมลูก คำนี้มีใครออกเสียงว่าจริงไหม ไม่มีนะ ควรจะออกเสียงว่าจริงถูกไหม จะตัดรอเรือออกหมดเลยถูกไหม เพราะฉะนั้น ถ้าออกเสียงไม่ตรงตามรูปควบกล้ำของมัน มันก็จะเป็นคำควบกล้ำที่ทำไม ไม่แท้นะคะ อันนี้ความรู้เพิ่มเติมนิดนึงนะ ลบทิ้งก่อนนะคะ อันนี้คนที่เรียนกับครูก็จะรู้แล้วว่าคำควบกล้ำแท้หรือไม่แท้คืออะไรนะคะ ต่อ ศอกศึกโศกเศร้านะคะ และอีกหนึ่งคำที่ควรรู้ว่ายกเว้นก็คือคำว่าเสิร์กนะคะ คำว่าเสิร์กคำนี้นะคะ เป็น คำ ไทยโบราณนะคะ ความหมายเดียวคำว่า ความหมายเดียวคำว่าศึกเลยนะคะ ความหมายเดียวกันเลย อันนี้นะคะ ทั้ง5ตัวนี้ถ้าเราเจอนะคะ ฟันธงไปเลยว่ามันคืออะไรคะ คือภาษา ไทยนะคะ นอกจากนั้นตัวนี้ค่ะ ดาดตัวนี้ นะคะ ดาดตัวนี้ก็ยังเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ ยังเป็นภาษาไทยนะคะ ถ้าเราเจอศอกศึกโศกเศร้าเสิกและดาดตัวนี้คือภาษาไทย แต่ถ้าเราไปเจอสอฤาษีสอศาลาสองตัวนี้ในคำอื่นๆ ฟันธงไปเลยว่ามันคือภาษาสันสกฤต เช่น คำว่าอะไรดี ศึกษา ศึกษา เอ๊ะ คำว่าศึกตัวนี้เหมือนกับคำว่าศึกตัวนี้ไหมนะ เหมือนไหม ศึกตัวนี้หมายถึงการทำศึกสงคราม ถูกไหม แต่ตัวนี้มันไม่ได้หมายถึงการทำศึกสงคราม เพราะฉะนั้นความหมายไม่เหมือนกัน ครูบอกว่าถ้าเจอ สอ ฤาษีและสอศาลาที่ไหน ฟันธงไปเลยว่ามันคือ ภาษา สันสกฤตนั่นเองนะคะ นอกจากคำว่าศึกษาแล้วยังมีคำว่าอะไรอีกลูกที่เราเจอบ่อยๆ คำว่าอะไรคะ อะไรเอ่ยที่แปลว่าหัว สอ รอ ครูลืมเติมอะไร สระอีตรงไหนลูก อยู่บน สอฤาษี เอ๊ะ ขอโทษค่ะ อยู่บนสอศาลาหรืออยู่บนรอเรือคะ อยู่ตรงไหน สระอีอยู่ตรงนี้นะคะ ถูกต้องเก่งมาก คำนี้ถ้าเราเจอ สอฤาษีและสอศาลานะคะ ฟันธงเลยว่าคือภาษาสันสกฤตค่ะ อะไรอีก อะไรอีก นาคีมีพิษเพียงสุริโย คำว่าพิษ พิษสะกดอย่างนี้ ใช่ไหม มีตัวนี้ใช่ไหม ก็ฟันธงไปเลยว่ามันคือ สันสกฤตง่ายมากนะคะ เจอสอฤาษีสอศาลาที่ไหนคือภาษา สันสกฤตนั่นเอง ต่อมาข้อที่2 ข้อที่2นะคะ ถ้าเราเจอตัวนี้เมื่อไหร่นะคะ ก็ฟันธงไปเลยว่า มันเป็นภาษาสันสกฤต เพราะว่ามันไม่มีในภาษาบาลีนั่นเอง ก็คือตัว อะไรจ๊ะ ลือ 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 รือ นะคะ เป็นออกเสียงเป็นลอลิง แล้วก็รอเรือ แล้วก็ ไอ นะคะ สระไอ แล้วก็ สระเอา นั่นเอง ถ้าเราเจอเหล่านี้นะคะ กี่ตัว 1 2 3 4 5 และ 6 ถ้าเราเจอ 6 ตัวนี้ คือภาษาสันสกฤตนะคะ มันจะไม่มีในภาษาบาลี เช่นคำว่าอะไรบ้าง เช่นคำว่าอะไรคะ พอ ลอ อ่านว่า พลึก เห็นไหมคะ นี่ตัวที่1รู้เลยว่าสันสกฤต ตัวที่2รู้เลยว่าสันสกฤต หรือคำว่าอะไรอีก ไหนลองหาตัวที่ไม่มี สอฤาษีและสอศาลาสิ มีไหม คำว่าอะไร ลิดไงคะ บางคนบอกว่าสังเกตแค่สอฤาษีสอศาลาก็เป็นสันสกฤตแล้วใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ นอกจากนั้นก็สามารถสังเกตตัวเหล่านี้ก็ได้ เห็นไหม ก็จะเป็น ภาษาสันสกฤตเช่นกัน หรือคำว่าอะไรดี คำนี้ก็ ใช่นะคะ เสา เห็นไหม เห็นปะ ถ้าเราเจอกาลันที่ไหนฟันธงเลยว่าไม่ใช่ภาษาไทย แล้วเราดันมาเจอสระเอา ซึ่งตรงตามสูตรของบาลีสันสกฤต ขอโทษค่ะ ตรงตามสูตรของสันสกฤตเลยนะคะ ฟันธงเลยว่ามันคือสันสกฤตแน่นอนนะคะ ต่อมาคำอะไรอีกดี ที่ไม่มีสอฤาษีสอศาลามีอีกไหม ส่วนใหญ่จะคิดออกแค่ที่มีสอฤาษีสอศาลานะตอนนี้ เช่นคำว่า ตัวนี้ เห็นไหม สังเกตชัดเลย สันสกฤตแน่นอน สังเกตชัดเลย ไม่ใช่ภาษาไทยแน่นอน สังเกตชัดเลย สันสกฤตแน่นอน ถ้าตอบข้อนี้คือคำนี้ เป็นคำภาษาสันสกฤตเลยนะคะ จริงๆมีตัวนี้ด้วยนะ แต่ครูยังไม่ได้พูดถึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในข้อถัดๆไป ต่อมาข้อที่3นะคะ วิธีการสังเกตภาษาสันสกฤตในข้อที่3นะคะ เปลี่ยนสีก่อน ข้อที่3 เมื่อกี้ข้อแรกคุณครูบอกว่า มี 35 ตัวให้สังเกตสอฤาษีและสอศาลาใช่ไหม ต่อมาข้อที่2คือให้สังเกตตัวเหล่านี้ใช่ไหม ตัวเหล่านี้นะคะ ต่อมาข้อที่3คืออะไร ถ้าเกิดในภาษาบาลีเนี่ยมันจะมีตัวสะกดแล้วก็ตัวตาม อย่างแน่นอนเลย เช่นถ้าวรรคที่1สะกด ตัวตามก็จะเป็นวรรคที่1หรือวรรคที่2 ถ้าวรรคที่3สะกดตัวตามก็จะเป็นวรรคที่3หรือวรรคที่4 ถ้าวรรคที่5สะกดตัวตามก็จะเป็นวรรคที่5หรือ1 2 3 4ก็ได้ในวรรคเดียวกันถูกไหม อันนี้คือเขาจะมีหลักการสะกดแล้วก็ตามอย่างแน่นอน แต่ในภาษาสันสกฤต นะคะ ในภาษาสันสกฤตไม่ทำไมคะ ไม่มี หลักการสะกดค่ะ ไม่มีหลักการสะกดที่แน่นอนนะคะ เหมือนภาษาบาลีค่ะ ไม่มีนะคะ คือพูดง่ายๆว่าพยัญชนะใดสะกดอะค่ะ ตัวอื่นก็สามารถเป็นตัวตามได้ หรือไม่มีตัวตามก็ได้นะคะ แล้วแต่มันจะไม่เหมือนกับในภาษาบาลีถูกไหม เช่นถ้าบาลีอย่างเงี้ยวรรคกะ กะ ขะเงี้ยค่ะ กอไก่สะกด กอไก่ก็ต้องเป็นตัวตามตัวมันเอง หรือขอไข่ก็เป็นตัวตามถูกไหม แต่ในภาษาบาลีไม่ใช่เลยค่ะ เช่นคำว่า อะไรคะ อักษร ตัวเนี้ย ไม่มีในภาษาบาลีด้วยซ้ำถูกไหม กอไก่สะกดถูกไหม เพราะฉะนั้นหลักการตัวสะกดตัวตามไม่มี แต่ทำไมถึงรู้ว่าคำว่าอักษรคือภาษาสันสกฤต เพราะว่ามันมีตัวนี้ไงคะ ถูกไหม แล้วก็ตอบได้ทันทีเลยว่ามันคือภาษา สันสกฤตนั่นเอง คำว่าอะไรอีก เห็นปะ ไม่มีหลักการอะไรสะกดตายตัว เจอตัวนี้ปุ๊บตอบได้เลยว่าคือภาษา สันสกฤต ต่อมาข้อที่4 วิธีการสังเกตภาษาสันสกฤตต่อไป ก็คือ คำในภาษาสันสกฤตส่วนใหญ่มักจะมีตัวนี้ค่ะ เราจะเรียกว่ารอหันนะคะ ถ้าเราเจอรอหันที่ไหนเนี่ย ฟันธงไปก่อนเลยว่าน่าจะเป็นภาษาสันสกฤตนะคะ แต่มันมีข้อยกเว้นนะ เช่นคำว่าอะไรดี เช่นคำว่า สวลลคกลัน ถูกไหม อ่านว่าสวรรค์ ครูบอกว่าเจอกลันที่ไหนไม่ใช่ภาษาไทยถูกไหม แล้วเราดันเจอรอหันตรงนี้ฟันธงเลยว่าคือภาษา สันสกฤต คำว่าอะไรอีก คำว่าทำอย่างเงี้ย เจอรอหัน สันสกฤต ทำอะไรดี ทำกรรมก็แล้วกัน กรรม เจอรอหันคือภาษาสันสกฤต เมื่อกี้ครูบอกคำนี้ค่ะ เห็นไหม คุ้นยัง เห็นไหม ไอสวรรค์ เห็นไหม เจอรอหันคือภาษาสันสกฤต คำนี้สันสกฤตชัดมากเลย มีถึง3จุด มีไอ มีสอสลา มีรอหัน เห็นไหมคะ คำนี้สันสกฤตแน่นอนนะคะ อ่ะ เมื่อกี้ครูบอกว่าเจอรอหันฟันธงเลยว่าคือภาษาสันสกฤตถูกไหมคะ แต่มันมีข้อยกเว้นจ้ะ มันมีข้อยกเว้น ยกเว้นยังไงคะ ยกเว้นนะคะ ยกเว้นคำไทยที่เรายืมมาจากประเทศเพื่อนบ้านนั่นก็คือประเทศอะไรคะ บองสรานโอนเจิดเจิด <laughs> คือประเทศเขมรนั่นเองนะคะ คือประเทศเขมรนั่นเอง เช่น คำว่า บรรทัด บรรทัดนะคะ อะไรอีก บรรทุก รถบรรทุกไงนะคะ แล้วอะไรอีก คำว่าอะไร คำว่าอะไร มีใครนึกออกไหม คำว่า กัน กัน ไกล อะไรอีก กันอะไรที่แปลว่าร้องไห้ กัน แสง อะไรอีกอะ กันอะไรที่เราไปเอาของเข้ามา ขู่เข้ามา กัน โชค นะคะ อะไรอีกอะ บัน เมื่อกี้ครูลืมบันคำนี้ บันดา อันนี้ก็เป็นภาษาเขมรนะ หรือว่าคำนี้ก็ได้นะ ที่เราได้ยินบ่อยๆเลยก็คือ คำเกี่ยวกับราชาศัพท์นิดนึง สรรเสริญอย่างเงี้ย ก็เป็นภาษาเขมรนะคะ พวกคำว่าบัน บัน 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 พวกนี้นะคะ ก็ถ้าเราเจอเมื่อไหร่ก็น่าจะฟันธงได้ว่าคือเขมรเนาะ พวกนี้ก็ต้องใช้หลักการจำนิดหนึ่งนะคะ ว่าเป็นภาษาเขมร คือจำว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับราชาศัพท์ ถ้าไม่ใช่ภาษาเขมรก็จะเป็นภาษาพวกบาลีสันสกฤตนะคะ ประมาณนี้ถ้าเกิดครูจะใช้หลักการจำของครูนะ ต่อมานอกจากคำที่มีรอหันฟันธงไปแล้วว่าคือภาษาสันสกฤตแล้วเนี่ยนะคะ เราจะต้องไปดู ข้อสังเกตอีกหนึ่งข้อคือข้อที่5ข้อนี้นะคะ เขาบอกว่าคำที่มีตัวรอ ก็คือรอเรือเนี่ยค่ะ ควบกล้ำกับพยัญชนะอื่น และใช้เป็นตัวสะกด ส่วนใหญ่จะเป็นคำที่มาจากภาษาสันสกฤต โอ้ยงงมากเลยนะคะ ไม่เข้าใจ ดูตัวอย่างจะเข้าใจ นักเรียนดูคำนี้ค่ะ เห็นรอเรือไหม เห็นรอเรือไหม รอเรือตัวนี้ เห็นรอเรือใช่ไหมคะ จำง่ายๆค่ะ รอเรือที่ อยู่หลังตัวสะกด รอเรือที่อยู่หลังตัวสะกด ในที่นี้ตัวสะกดคือตอเต่าถูกไหม ในที่นี้ตัวสะกดคือตอเต่า รอเรือที่อยู่หลังตัวสะกด แล้ว รอเรือไม่มีค่าเลย พูดง่ายๆว่าไม่ได้ออกเสียงรอเรือเลย คำนี้เราออกเสียงว่าอะไร ออกเสียงว่าอะไร ถูกไหม เราไม่ได้ออกว่าบรุษเลย เราออกเสียงว่าบุตรเฉยๆ เราไม่ได้ออกเสียงรอเรือเลย เพราะฉะนั้น ถ้าเจอคำแบบนี้ ฟันธงไปเลยว่าคือภาษา สันสกฤตนะคะ นอกจากนั้น เช่นคำว่าอะไรอีก คำว่า จักร คำว่าจักร ดูรอเรือเจอรอเรือไหม เจอรอเรือ ออกเสียงไหม ไม่ออก ถูกไหม เพราะฉะนั้น คำนี้รอเรืออยู่ข้างหลังตัวสะกด ไม่ออกเสียงรอเรือ จึงเป็นลักษณะของภาษา สันสกฤต อะไรอีก คำนี้ได้ไหม คำนี้ชัดมาก ไม่ใช่ภาษาไทย สันสกฤตแน่นอน รอเรือ อยู่ข้างหลังตัวสะกด ไม่ออกเสียงรอเรือ โอ้ย สันสกฤต โคตรสันสกฤตเลยคำนี้นะคะ นี่คือวิธีการสังเกตสันสกฤตนะคะ คำนี้คำหนึ่ง อ่ะ ก่อนจะจบ ได้ไหม ไม่ใช่ภาษาไทย เจอรอเรือ อยู่ข้างหลังตัวสะกด ถูกไหม ไม่ออกเสียงรอเรือ สันสกฤตมากๆเลยนะคะ และวิธีการสังเกตข้อสุดท้ายคือข้อที่ 6 ของภาษาสันสกฤตนั่นก็คือ ถ้าเราเจอตัวนี้ ตัวอะไร โอ้โห ลายมือสวยมาก ทอนางมณโฑนะคะ ทอนางมณโฑ เจอเมื่อไหร่ ตอบไปเลยว่ามันมักจะเป็นภาษาสันสกฤตแน่นอน เช่นคำว่าอะไร ครุฑ เห็นไหม สันสกฤตชัดมาก เรามาวิ่งแข่งกรีฑากันดีกว่า ถ้าเกิดเป็นครูเขียนว่ากีฬา ถ้ากีฬาเนี่ย ตัวนี้จะเป็นบาลี เพราะบาลีคือรอจุฬา ถ้าเป็นสันสกฤตจะเป็นทอนางมณโฑ เห็นปะ เริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหม หรือใครอีกอะ คำว่าอะไรดี จุฑามาศ เป็นชื่อคนนะที่หลายคนชอบมาตั้งนะคะ ถ้าเอาง่ายๆ ถ้าเราเจอทอนางมณโฑที่ไหนเนี่ย ฟันธงไปก่อนเลยว่าคือสันสกฤต แต่มันมีคำยกเว้นนะ คำยกเว้น เขาบอกว่ายกเว้นคำว่าอะไรดี หลายคนอยากเป็นนะคำนี้ ต้องตั้งใจเรียนนะคะ ยกเว้นคำว่าบัณฑิตนะคะ มนอะไร คำนี้เห็นไหม มนทบเหรอ มนดบนะคะ แล้วก็ จันอะไร จันอังคารพุธไหม จันทานนะคะ จันทาน สามคำนี้เป็นได้ทั้งภาษาบาลีแล้วก็สันสกฤตนะ สามคำนี้เป็นได้ทั้งบาลีและสันสกฤต เดี๋ยวหนูจะหาว่าครูบอกว่าเจอตัวนี้เมื่อไหร่สันสกฤตทั้งหมดเลยนะคะ แต่มันมีข้อยกเว้นว่า3ตัวนี้มันเป็นบาลีก็ได้ เอาละสรุปง่ายๆนะคะ วิธีการสังเกตสันสกฤตข้อที่1ก็คือ 1ก็คืออะไร ถ้าเราเจอสอฤาษีและสอศาลา ฟันธงไปก่อนเลยว่าสันสกฤต ยกเว้นเหล่านี้ ยกเว้นสิ่งเหล่านี้นะคะ ศอกศึกโศกเศร้าเสิกนะคะ มันเป็นภาษาไทย หรือคำว่าดาบก็เป็นภาษาไทยนั่นเอง โอเคไหม ต่อมาข้อที่2 ถ้าเราเจอนะคะ ลึลือลึลือหรือไอเอา ฟันธงไปก่อนเลยว่าคือสันสกฤตนะคะ ต่อมาข้อที่3 มันไม่มีตัวสะกดตัวตามที่แน่นอนเหมือนกับบาลีนะคะ สันสกฤตจะไม่มีอะไรสะกดอะไรตามก็ได้นะคะ ต่อมาถ้าเราเจอรอหันเมื่อไหร่นะคะ ฟันธงไปเลยว่ามันคือสันสกฤตยกเว้นบางคำระวังมันอาจจะเป็นเขมรนะ บางคำนะคะ แต่ถ้าเกิดครูเจอคำว่าบันเนี่ย บันเนี่ยครูฟันธงไปก่อนเลยว่าคือเขมรนะคะ เพราะเขมรส่วนใหญ่ชอบบัน บันที่เป็นบอะนอบันนะคะ แผ่นอากาศที่เป็นแบบนี้ บันแบบนี้นะคะ หรือ บันแบบนี้ บันโทษค่ะ บันอย่างนี้นะคะ ส่วนใหญ่มักจะเป็นภาษาเขมรนะคะ บันเทิง บรรทม บรรลัยเลยนะคะ อ่ะ ต่อมา เจอรอเรือที่อยู่หลังตัวสะกดและไม่ออกเสียงรอเรือ คือสันสกฤตนะคะ เจอทอนางมณโฑคือสันสกฤตยกเว้น บัณฑิตนะคะ จันทาน มณฑป เป็นได้ทั้งบาลีและสันสกฤต เห็นไหม ง่ายง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันเป็นตารางเลยว่า สันสกฤตกับบาลีต่างกันอย่างไงให้เห็นภาพชัดๆนะคะ เห็นภาพให้มันชัดเลย ฝั่งซ้ายคุณครูใส่เป็นบาลีนะคะ ฝั่งขวาคุณครูใส่เป็นสันสกฤต ทำใจกับลายมือครูหน่อยนะลูกนะ คุณครูเขียนเร็วนิดนึง นะคะ ข้อแรกเลยที่มันเหมือนกันนะคะ ก็คือ สองภาษาเนี้ยมันคือภาษาในตระกูลอินโดยุโรเปียนเหมือนกันนะคะ ข้อที่2คือมันเข้ามาในไทยเนี่ย เกี่ยวกับทางศาสนาเหมือนกันนะคะ แต่ข้อที่ต่างกันก็คือ 1 นะคะ อันนี้จะมี ตัวสะกด แล้วก็อะไรคะ ตัวตาม แต่อันเนี้ย ไม่มี ตัว สะกด ตัวตามที่ชัดเจน โอเคไหม คือข้อที่1นะ ต่อมาข้อที่2คืออะไร จำนวนของตัวอักษร อันนี้มี 33 อันนี้มี 35 35 มาจากไหน มาจาก 33 ของบาลีนี่แหละ บวกกับสฤษีและสศาลา หรือสศาลาและสฤษี โอเคไหม พูดให้งงนะคะ ต่อมาข้อต่อไปนะคะ ต่อมาข้อต่อไป พูดอีกก็งงอีกนะคะ อันนี้จะ มีตัวนี้ค่ะ ตัวที่ครูบอกว่าอะไรนะ จุอะไรนะ กีฬากับกีทาเนาะ คืออะไร ถ้าบาลีเนี่ยจะมีตัวนี้ค่ะ รอจุฬา โอเคไหม แต่ถ้า เป็นสันสกฤตจะมี ทอนางมณโฑ โอเคปะ โอเคนะคะ ต่อมา ในบาลีเนี่ยนะคะ เริ่มใช้สีม่วงในการขีดเส้น ทำใจนะลูกจะชินไปเองนะคะ จะมีเกี่ยวกับการตัดตัวสะกด แล้วค่อยเอาตัวตามขึ้นมาแทนที่ถูกไหมแต่สันสกฤตมีไหมไม่มีนะคะ ไม่มี นอกจากนั้นมีอะไรอีกคำว่าอะไรคะปฏิลืมปฏิยัง ในคลิปที่แล้วนะคะ ถ้าเราเจอคำว่าปฏินำหน้าเมื่อไหร่ ฟันธงไปก่อนเลยว่าน่าจะเป็นบาลีถูกไหมคะปฏิบัติปฏิวัติปฏิรูปปฏิสนธิปฏิภาณปฏิมาอะไรก็ต่างๆนานาเนี่ยนะคะปฏินำหน้าอะไรสักอย่างเนี่ยฟันธงไปเลยว่ามันคือบาลีเนาะแต่สันสกฤตมีไหม ไม่มีอีกแล้วนะคะไม่มีแต่สิ่งที่สันสกฤตมีเพิ่มเติมนั่นก็คืออะไร ตอบได้ไหมเราเรือสองตัว <coughs> มีอะไรคะ สันสกฤตมีลอหันค่ะ บาลีมีไหมไม่มี นอกจากนั้นสันสกฤตมีอะไรคะรออีกแล้วค่ะ คือตัวรอที่อยู่หลัง ตัวสะกดและไม่ออกเสียงรอโอเคไหม นี่คือหลักการสังเกตข้อเปรียบเทียบของบาลีสันสกฤตง่ายๆนะคะที่ครูลิศได้มีประมาณ7ข้อเอาละเดี๋ยวครูลองถามซิว่าคำนี้ คือภาษา อะไร ศิลปะเป็นวิชาที่หลายคนชอบตอบทันทีคือภาษา สันสกฤตใช่ไหมเพราะมันมีตัว สอสาลาเก่งมากนะคะอ่ะต่อมาคำนี้ล่ะคะ คือภาษาอะไร อัคคีที่แปลว่าไฟคือ ภาษา บาลีเพราะ มีตัวสะกดและตัวตามนั่นเองนะคะ กะขะคะคะงะไงนะคะ จำได้ไหมนะคะตัวสะกดและตัวตามนะคะ ต่อมาคำนี้ภาษาอะไร ที่แปลว่าดอกไม้ ภาษา ตอบได้ไหมตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ภาษา บาลีไงคะ ปะผะพะพะมะอยู่ในตัวนี้อยู่ในวรรคปะแถวที่1ตัวตามคือแถวที่2โอเคไหมแล้วถ้าครูเปลี่ยนเป็นตัวนี้ล่ะคะ ภาษาถูกต้องเก่งมาก ภาษาสันสกฤต โอเคยังนะ นี่คือวิธีการสังเกตง่ายๆของภาษา สันสกฤตแล้วก็ภาษาบาลี เรารู้วิธีการเปรียบเทียบแล้ว ตอนนี้นะคะ ถ้าเราเจอข้อสอบบาลีสันสกฤต คิดว่าหลายคนน่าจะทำได้แล้วนะคะ และท้ายชั่วโมงเหมือนเดิมค่ะ ใครนะคะที่ไม่เข้าใจอะไรนะคะ เกี่ยวกับ คลิปที่ครูอัดสอนไปในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถติดต่อสอบถามครูมาได้ใน 2 ช่องทาง ช่องทางที่ 1 ก็คือ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอใน YouTube นี้นะคะ มาก็ได้ เดี๋ยวครูจะตอบ ช่องทางที่ 2 นะคะ ไปกดถูกใจนะคะในเพจอะไร เพจอะไร 2 4 2 เพจ ครู กระต่ายนะคะ สอน ภาษาเห็นไหมพอไทยนะคะ ไปกดถูกใจกันได้นะคะ แล้วก็ส่งข้อความ inbox ไปถามได้ เดี๋ยวคุณครูจะมาตอบข้อสงสัยในทุกคลิปที่นักเรียนไม่เข้าใจ โอเคไหมคะสำหรับวันนี้ท้ายที่สุด คุณครูรักนักเรียนทุกคนนะคะ จุ๊บๆไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ